เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ มาค่ะ วันนี้มาชวนผัดผักค่ะ ผัดผักรวมใส่กากเจียวจ้า ผัดผักแบบบ้านๆนะคะ บ้านๆยังไงนั้นเฮ้ย มันบ้านๆแบบนี้แหละค่ะ ใส่กากเจียวใส่กากหมูอะค่ะอร่อยมาก เมื่อก่อนนะการอยู่บ้านนะแม่การจะผัดผักบุ้งนา ผัดใส่กากหมูแบบนี้กากเจียวแบบนี้บอกเลยค่ะ อร่อยอร่อยมันหอมอ่ะมันหอมมันอร่อยมีความกากแบบกรอบๆแต่บอกเลย เมนูนี้ต้องกินตอนร้อนๆจ้าผัดเสร็จใหม่ๆแล้วกินเลย เข้ากันลงตัวที่สุดเลยค่ะ วัตถุดิบที่การใช้นะคะ วันนี้ค่ะเป็นผักรวมการจะซื้อเป็นแพ็คมาแพ็คละ15 บาท มันก็จะมีดอกกระหล่ำมีบรอกโคลี่นะคะ ก็มีแครอทแหนมมานิดนึง มีเห็ดมาหน่อยนึงอย่างเงี้ยค่ะถั่วลันเตา 2-3 ฝักอย่างเงี้ยแต่การมาซื้อผักเพิ่มเอาก็มาซื้อเห็ดหูหนูเพิ่ม ซื้อถั่วลันเตาเพิ่มปริมาณเข้ามาค่ะ1จานใหญ่ๆ1จานโตๆแบบนี้นะคะ จริงๆจัดได้ตามชอบนะคะ ในส่วนของผักค่ะ ต่อไปก็เป็นกากเจียวจ้า นี่เลยค่ะ กากหมูเจียวนะคะ ต่อไปก็จะมีกระเทียมไทยค่ะ โขลกหยาบๆนะ ประมาณ2หัวค่ะ เตรียมไว้แบบนี้ เท่านี้ค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือผัดกันจ้า มาจัดการในส่วนของน้ำซอสกันก่อนค่ะกันจะใส่น้ำตาลนะ ประมาณ2ช้อนชา วันนี้กันใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ค่ะ1ช้อน ซอสปรุงรสค่ะ1ช้อน ซอสหอยนางรมค่ะ2ช้อน น้ำเปล่า3ช้อน คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า ใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวใช้น้ำตาลทรายได้จ้า เอาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ชิมรสชาติได้ที่แล้วค่ะ ไปค่ะ ลงมือผัดกันจ้า อย่างที่การบอกนะคะ กากเจียวอะค่ะ ถ้าเกิดเราเอาลงไปผัดเลยอะมันจะไม่มีความกรอบ แล้วมันก็จะนิ่ม มันก็จะเหนียว มันก็จะเลี่ยนนะคะ ค่ะ เรามาเพิ่มความกรอบความหอมให้กับกากเจียวกันค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่น้ำมัน หมูนี่แหละ <laughs> ค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนๆหน่อย แบ่งกระเทียมส่วนหนึ่งลงไป เนี่ย เหลือไว้นิดนึง นี่ เพิ่มกลิ่นหอมให้กับกากเจียวกันค่ะ ให้กระเทียมมันออกแบบ เหลืองๆนิดนึง นิดเดียวนะ ไม่ต้องเยอะค่ะ หลังจากนั้นใส่กากเจียวลงไปค่ะ นี่เลยค่ะ ผัด ไฟกลางๆค่ะ ค่อยๆผัด เห็นไหม เหมือนอะไร เหมือนไอ้กากเจียวที่เขาใส่ก๋วยเตี๋ยวเลยเนี่ยค่ะ ทำวิธีเดียวกัน ทีเนี้ยกากเจียวมีทั้งความกรอบ มีความหอม แล้วก็มีชวนกิน มันก็จะเพิ่มความน่ากิน ความชวนกินขึ้นอีกนะคะ ค่อยๆคน ค่อยๆเจียวไปนะคะ เป็นการทอดกากเจียวกับกระเทียมไปก่อนค่ะ อย่าเพลินเกินนะ เพลินเกินเดี๋ยวกระเทียมมันจะไหม้ กะจังหวะให้ดีเลยค่ะเร่งไฟแรงสุดค่ะเดี๋ยวกาญจะตักขึ้นแล้วนะคะ โอเคค่ะกระเทียมได้สีนี้แล้วก็กากเจียวอะค่ะมีความกรอบๆขึ้นแล้วนะคะช้อนขึ้นค่ะ ค่ะพักไว้ก่อนค่ะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเลยจ้าไปค่ะไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เทน้ำมันออกค่ะเหลือน้ำมันไว้ก้นกระทะเท่านี้ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาผัดผักกันนะคะ ใส่กระเทียมที่เหลือค่ะลงไปเจียวให้หอมเลยค่ะ หอมแล้วหอมอีกเมนูนี้บอกเลยค่ะผัดผักกันแบบง่ายๆนะคะกระทะกาญก็ลื่นหน้าลื่นหลังดีจังเลยอะ <laughs> มันไม่ยอมอยู่อะเห็นไหม ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมไฟแรงสุดเลยค่ะใช้ไฟแรงสุดๆเลยนะคะค่ะผักทั้งหมดทั้งจานใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดค่ะ ผัดกันแบบง่ายๆนะคะ เมื่อผัดผักโดนน้ำมันแบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะราดน้ำซอสที่เราทำเตรียมไว้ค่ะลงไป ต้องให้เสียงสนั่นหวั่นไหวแบบนี้เลยนะคะ ผัดไฟแรงสุดๆเลยค่ะ เนี่ย วิธีการนี้มันจะทำให้ผักผัดออกมาแล้วผักสีสวย เห็นน้ำน้อยค่ะเติมน้ำนิดหน่อยค่ะแค่นิดหน่อยนะพอให้มันเป็นน้ำซอส ฝาหม้อค่ะปิดอบเพื่อให้ผักอ่ะมันสุกมันละอุแล้วก็ผักมีสีสวยๆขึ้นนะคะนี่ค่ะสักประมาณ2 นาทีค่ะเปิดค่ะเปิดฝาเลยนะคะ ผัดอีกค่ะ นี่ผักมันก็จะมีความนิ่ม ประมาณนี้นะคะชิมแล้วก็ปรับแต่งรสชาติค่ะ โอเคค่ะของการรสชาติได้ที่แล้วนะคะเอาค่ะเพิ่มความหอมก่อนที่จะเอาขึ้นค่ะรับรองค่ะหอมอร่อยแน่นอนค่ะน้ำปลาค่ะเหยาะลงไปสักประมาณครึ่งช้อนค่ะแล้วก็ละเลงขอบกระทะแบบนี้นะคะ นี่หอมกลิ่นน้ำปลาแน่นอนค่ะผัดแบบน้ำซอสแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะการไม่ได้ผัดให้แบบว่าน้ำมันแห้งแล้วก็น้ำมันเจิ่งนองอะไรจนเกินไปจ้า หลังจากนั้นค่ะท้ายสุดสุดท้ายเลยค่ะกากเจียวหอมๆค่ะใส่ลงไปค่ะนี่เลยผัดผักรวมใส่กากหมูนะคะ ค่ะใครจะเก็บไว้โรยหน้าก็ได้ค่ะคลุกเคล้าอีก 2-3 ทีค่ะ นี่หอมชวนกินมากบอกเลย ค่ะเพียงเท่านี้เองค่ะเสร็จสับเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าผัดผักรวมอร่อยอร่อยค่ะน้ำซอสเยิ้มๆแบบนี้นะคะน้ำไม่ท่วมทุ่งค่ะแล้วก็มีความหอมๆจ้า อีก1จานนะคะ อร่อยทันใจค่ะ เมนูนี้บอกเลยต้องกินตอนร้อนๆนะคะ ผัดเสร็จแล้วกินเลยข้าวสวยร้อนๆมานะคะ ค่ะ อีก1จานทำกันแบบง่ายๆ หอมๆกรุบกรอบทั้งจานนะคะ อร่อยดีมีประโยชน์จากผักนานาชนิดนะคะ ค่ะง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ